กลับมาอีกครั้งกับฤดูกาลของการเปิดเทอม ครั้งนี้จะต่างไปจากครั้งก่อน เพราะวันนี้คือการเปิดเทอมสอง
ไม่ทันอะไรวะมึงจะรีบปลุกกูทำไมเนี่ย
เปิดเทอมวันแรกก็ลืมแล้วเหรอครับเนี่ย
ก็วันนี้วันเปิดเทอมสองวันแรกไง มึงจำอะไรได้บ้างเนี่ย
วันนี้ปลุกแฟนเหรอครับ
ครับใช่ วันนี้ปลุกแฟนครับปลุกแฟนไปโรงเรียนไง ต้องถามแฟนก่อนรู้รู้หรือยัง
ลูกจะรู้ไหมนะว่าวันนี้วันอะไร
รู้ว่าอะไร
ถ้าเตรียมตัวพร้อมแล้วก็รีบไปโรงเรียนกันดีกว่า ดูเหมือนคู่คิมมอนจะมาถึงโรงเรียนกันแล้ว อ้าวยืนหอมแก้มอะไรกันตรงนี้ครับเนี่ย
ไม่ได้เขิน
ไม่ได้เขิน ผมไม่ได้เขิน ใครเขินไม่เขิน
ไม่เขินกันจริงหรือเปล่า ไหนมาดูอีกสักรอบ
ไม่ได้เขินไม่ได้เขินไม่ได้เขิน
ทำไรเนี่ย
ทำไมเป็นงั้นไปได้ล่ะครับเนี่ย โชกุน จบจากเรื่องราวน่ารักน่ารักของคู่คิมมอนกันแล้ว ต่อไปมาแวะให้กำลังใจคู่เบอร์ต้ากันบ้าง
จูบแรกของมึงจูบใครก็ได้เหรอวะ
เมื่อกี้เครียดครับตอนแสดงเพราะว่ามันเป็นฉากแบบกังวล อากาศมันร้อนด้วยครับ ก็เลยแบบมันก็ยิ่งแบบเพิ่มอารมณ์เข้าไปใหญ่
เก่งมากแล้วนะครับ เคนจิ
ทำไมเราถึงงอนเขาล่ะ
เพราะเขาเปิดเผยความลับของเรา
อ้าว
ที่เราจูบกันเหรอ
ใช่
แบบนี้เคนจิก็เศร้าแย่ละสิครับเนี่ย มาดูกันว่ามิกจะมีวิธีให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้าง
วิธีให้กำลังใจเพื่อนก็ ก็แค่ยืนอยู่ด้วยกันเนาะ ก็สัมผัส เห็นไหมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แรงมาแล้ว
มันส่งถึงกันน่ะ
เรื่องราวต่อจากนี้ของแต่ละคู่จะเป็นยังไง
ผมว่าเขาชอบผม
อย่าลืมมาให้กำลังใจกันได้ในซีรีส์ Boys in Love เปิดเทอมใหม่ หัวใจหัดรัก